สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPhone 11 Pro Max นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ตัวนี้มาครบกล่องเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะ ตัวเครื่องสภาพบอกเลยว่าแทบไม่มีรอยเลยนะครับ นี่ให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นะฮะ ชื่อนะครับ <laughs> ชื่อนับสวยๆเลยนะครับ ท่านใดหาอยู่ไม่น่าพลาดนะครับ ตัวนี้เนาะสวยๆเลยทีเดียว แบตอึดๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ด้านหลังนะครับ เงาเวฟนะครับกล้องเกิ้งนะครับนี่ครับ เงาเวฟตายเปิ้ลคมใสกริบเลยนะครับ นี่นะฮะ สวยๆเลยโอเค ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ สุขภาพแบตนะครับ 84% นะครับ อึดๆนะครับ บอกเลยนะฮะ แล้วก็มาที่จอภาพนะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ True Tone ปรับได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ เครื่องเดิมๆเลยเนาะ ไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับ โอเค มาดูที่ ตัวเครื่องกันนะครับ เป็น iPhone 11 Pro Max นะครับ ความจุ 256 GB นะครับผม ไม่ได้จำกัดการใช้งานของซิมนะครับ ท่านใช้เครือข่ายอะไรอยู่ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาถึงที่ test เสียงกันสักนิดหนึ่งนะครับ มา โอ้โห เสียงกระหึ่มไฮไฟดังฟังชัดมากๆนะครับ ลดเสียงได้ปกตินะครับ เพิ่มเสียงได้ปกตินะครับ นี่นะ โอเคเนาะ เรียกว่าทุกอย่างทำงานได้ปกตินะครับ มาต่อไปมา test กันเรื่องกล้องกันสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค นี่นะครับ โฟกัสแสงได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ย่อขยายได้ปกติเลยนะครับ นี่นะครับ มาลองกันสักรูปหนึ่งนะฮะ ชึบ นี่นะครับ รูปที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ก็จะคมชัดมากๆเลยทีเดียวนะครับ โอเค แล้วต่อไปเป็นกล้องหน้านะครับ มา test กล้องหน้ากันสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ กล้องหน้าเนาะ ชึบ นี่นะครับ กล้องหน้าก็จะคมชัดกันประมาณนี้เลย โห ชัดมากๆเนาะ ชัดสวยเลยนะครับ โอเค เรียกว่ามากันครบทุกฟังก์ชันนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ จะมีเป็นตัวหัวชาร์จนะครับ สายชาร์จนะครับ แล้วก็เป็นหูฟังให้ครบกล่องเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องนะครับ แล้วก็ราคานะครับ ไปแจ้งที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ